ตอนนี้ก็กำลังเริ่มทำพิธีนะครับผม ตาบุญมาก็กำลัง ทำพิธีนะครับผมกำลังเป่า กำลังทำพิธีนะครับผม นี่ก็เป็นพิธีปะชิปะชะนะครับผม ก็ทำพิธีปะชิปะชะนะครับเพื่อที่ ปัดเป่าเนาะสิ่งที่ไม่ดีนะครับที่อยู่กับตัวช้างให้ ออกจากตัวช้างนะครับผม จะได้มีแต่ ความอยู่เย็นเป็นสุขนะครับผม นี่ก็เป็นพิธีเป็นความเชื่อนะครับผมของ ชาวช้างนะครับผม ที่ สืบทอดกันมานะครับผม พิธีนี้ก็ ต้องทำนะครับผมทำเนาะ ช้างทุกเชือกก็ต้องผ่านพิธีกรรมนี้นะครับผมทุกเชือกนะครับ ตอนนี้พ่อพลายหนุ่มเสกก็ลงจากรถแล้วนะครับผม นี่นะพ่อพลายหนุ่มเสกตอนนี้ลงจากรถแล้วนะครับ วันนี้พ่อพลายก็มาร่วมนะครับผมทำพิธีนะครับให้พ่อพลายพาตูลูด้วยนะครับผม โอ้สวยงามมากเลยหล่อมาก นี่ครับพ่อพลายหนุ่มเสกก็จะมาร่วมทำพิธีด้วยนะครับผม ก็จะต้องพาพ่อพายลุงเสกเนาะไปยืน คู่นะครับกับพ่อพายพาตูลูนะครับผมเพื่อทำพิธีนะครับ ก็มาดูอาการนะครับผมว่าจะมีอาการ อะไรอย่างไรไหมนะครับผม ระหว่างพ่อพายพาตูลูกับพ่อพายลุงเสกนะครับผม ตอนนี้พ่อพายพาตูลูก็จะมีอาการเก่งๆหน่อยนะครับเก่งๆหน่อยนะ จะมีอาการเก่งๆหน่อยนะครับตอนนี้ก็ ให้ดมกลิ่นทำความคุ้นเคยนะทำความรู้จักกันก่อนนะครับผม วันนั้นก็ได้มาหากันเจอกันครั้งแรกแล้วนะครับผม ก็อยู่ห่างๆเนาะวันนั้น ต่างคนก็ต่างไม่สนใจกันแต่วันนี้นะครับก็อยู่ใกล้ชิดกันเลยนะครับผม วันนี้ก็จะ มายืนใกล้ๆนะครับเพื่อที่จะทำพิธีนะครับผม นี่ครับดูอาการของพ่อพายทั้งสองท่านนะครับผมทั้งสองเชือกเนาะ ตอนนี้ ตาก็กำลัง ทำ เส้นนะครับผมทำพิธีนะครับก่อนที่จะ ทำ พิธีปะชิปะชะนะครับผม
ทำงานสำเร็จนะคะ ให้ งานในครั้งนี้สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีนะคะ ทีละคนสวัสดีค่ะ ก็ขอให้คางไก่วันนี้ออกมาสวยนะคะ
เส้นเสร็จแล้วก็จะมาลุ้นที่คางไก่นะครับผม ว่าคางไก่จะสวยไหมนะครับก็ยังไงก็ขอให้คางไก่วันนี้ออกมาสวยนะครับผม เพราะว่าคางไก่เราก็ดู ถ้าเกิดสวยก็ราบรื่นพ้นไปด้วยดีเลยนะครับผม ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีเลยนะครับวันนี้ก็มาดูอาการนะครับของพ่อพายนะครับผม
ตัวเลขนายกเรียเรือเลขนายก
ตัวนายกอันนาเล็ก
นะตายก่อนแล้วนายก
ตอนนี้ก็มาลุ้นคางไก่กันนะครับผม
จำจุน
มาลุ้นคางไก่นะครับทุกคน
จำช่วยจำเลยกลาง ช่วยในกลางแป้
นี่ครับ มาลุ้นคางไก่กันนะครับผม
รักแป้เลย อาจพูด
โอ้คางไก่ถือว่าออกมาสวยมากเลยครับผม
นั่นเองเนาะ อาจพูด
นี่ครับคางไก่ถือว่าออกมาสวยมากครับผมสวยมากเลย
กลางช่วยอาจพูดกลางช่วย
ถือว่าสวยมากครับผม
นี่ไปข้างช่วยสะอาด ลองมันเต้นไง เรื่องนี้ก็ได้
อืม
เดี๋ยวเรามาดูข้างไก่ อ่านพูดข้างช่วยลงไปดิ
สวยมากสวยมากครับสวยมาก
โอ้สวยมาก ที่มันได้ข้างช่วย
อ่า
สวยมากเลย ข้างช่วยสะอาด
เดี๋ยวเรามาดู ทางด้าน พ่อพายกันบ้างนะครับผมว่ามีอาการ อะไรยังไงไหมนะครับผม ตอนนี้อาการก็
กำลังใจทุกๆคอมเมนต์นะคะ
ยังโอเคอยู่นะครับผมเนาะ ต่างคนก็ ต่างโอเคอยู่นะครับผม
พ่อพายพาตูลูนะคะวันนี้ อันนี้พิธีอะไรนะ
ไปที่พระชะ
พิธีปะชิปะชะนะคะ สวัสดีคุณพ่อนะคะ มาแล้วค่ะคุณพ่อคะมาแล้วนะคะ
ตอนนี้ก็ต่างคนต่างยืนกินอ้อยนะครับผมสบายใจเลยนะครับ
อันนี้คือพ่อพายหนุ่มเสกนะคะ
มาร่วมพิธีด้วยนะครับผม
ดูพ่อเสกเล็กไปเลย <laughs> ใช่ค่ะดูพ่อเสกเล็กไปเลย
ตอนนี้ก็จะ ขยับ พ่อเสกนะครับผมเข้ามาใกล้ๆพ่อพายตูลูนะครับผม ขยับเข้ามาใกล้ๆนะครับผม เพราะว่าทำพิธีก็ต้องอยู่ใกล้ๆกันนะครับ
ช่วยถือกันนะ
ต้องค่อยๆขยับเข้านะครับผมเพื่อ ไม่ให้ตกใจเนาะไม่ให้เกร็งกันนะครับผม จะได้ อันนี้ก็กำลัง ดมกลิ่นกันอยู่นะครับผม กำลัง ทำความรู้จักกันอยู่นะครับ
แอดมินหาวนอนแล้ว
ถ้าสุดแล้วก็เอาช่องเอาเพิ่มมาอีกก็ได้หนึ่งเลยเป็นสองเลยเหรอ
อีกช็อตนึงอีกอ่ะเจอกันคลิปหน้าครับ
<laughs>
เกือบแลนพูด เย้กัน
พายตุลุ
โตโลน่ารักทักทายพ่อเสก
ไม่ใช่พายตุลูนะพายตุลุ
ไลฟ์ TikTok ยังไงอ่ะ
ตอนนี้ฝนก็
อันนี้ไลฟ์ TikTok ใช่ไหม
จ้า
รินนะครับผม
เดี๋ยวเราจะลองไลฟ์ TikTok ก่อนนะคะ
ฝนก็รินนะครับ บรรยากาศถือว่าฟ้าฝนเป็นใจมากๆเลยนะครับไม่ร้อนนะครับผม เย็นสบายนะครับผม
ตะมุตะมิมากใช่ค่ะคุณพ่อพนิจรค่ะตะมุตะมิมาก
ที่เรื่องฝาก TikTok มันจะมันได้บ่ได้เพราะว่าช่องมันหายไปใส่
เพิ่นสมัครเป็นแบบใดจ้ะ
บ่ฮู้เฟซบ่
ไปกลางมุมให้เนี่ย
อ๋อบ่ถือ
อายุกี่ปีแล้วครับพ่อพาย32ค่ะพ่อเสกดูเล็กเลยครับใช่ค่ะ
ดู
แล้ว
ได้
หน้านี้ต่างกันเลยนะครับผม
เดี๋ยววิธีไลฟ์
พ่อพายนี้ ตัวอ้วนมากครับผมโอ้โห
ก็เริ่มเลยต้องตั้งชื่อ
หน้านี้ใหญ่กว่ากันเยอะเลยนะครับ
ไลฟ์เลย
ก็อย่างว่าเนาะคนละหุ่นนะครับคนละหุ่น อีกคนนึงจะมั่มอีกคนนึง
ต้องกดไปก่อนจ้ะ ปกติไม่ต้องเขียนก่อน
ผอมเปรียวนะครับผม
พายตูรูให้ขึ้นง่ายไหมคะง่ายค่ะ แต่ว่าตัวนี้มันไม่ทำนะคะ
ตอนนี้ คุณตาบุญมาก็กำลังทำพิธีนะครับผม ทำพิธีไปชิไปชะนะครับผม ตอนนี้ก็เริ่มพิธีแล้วนะครับ
ยังไม่เรียบร้อยครับกำลังทำ
กำลังทำพิธี
คุณปู่บุญมากำลังทำพิธีอยู่นะคะแม่แม่ก็คุยกันไปเด้อตอนนี้ไลฟ์สด
แม่ไป ตามใบบุญมาหาตู้ลูกตอนนี้ใบบุญอยู่กับพี่หลักอยู่นะคะพี่หลักกับพี่โซ่
คุณปู่บุญมานะคะ ก็พิธีในวันนี้นะคะ
จับกล้องดีๆจับข้างบนจับข้างบน ใบบุญเล่นกับพี่โซ่ไปก่อนใช่ค่ะคุณแม่ค่ะเล่นกับพี่โซ่ไปก่อนนะคะช่วงนี้
จะไปถามผู้รู้ก่อนตอนนั้นเขาเคาะหัวใจกันตรงไหนเขาเคาะอะไรนะ
พอหัวใจว่าจะกดหน้าจอเลยจ้ะ
ค่ะ
มันแต่กดหน้าจอเลย
อ๋อกดหน้าจอเลยใช่ไหม
อีกเชือกพายอะไรคะพายหนุ่มเสกค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีทุกท่านนะคะเพิ่งได้รับ ไหว้ผู้ใหญ่ของขวัญอันดับหนึ่ง ขึ้นเป็นสมาชิกลำดับที่4ในกลุ่ม
ว่าไม่ดี
พาตูลู
เดี๋ยวไม่กันนะ
ก็ไม่ได้ถ่ายคลิปเลยโทรศัพท์หมดแล้ว หมดโทรศัพท์จะถ่ายคลิป
ช้างกลัวกันไหมคะเสกกับตูลูไม่นะคะไม่ พ่อเสกนี่ชิวๆมาก แต่พ่อพายพาตูลูก็ดูแบบ น่าจะชิวๆเหมือนกันเนอะไม่อะไร
โดดมาให้กำลังใจทุกค่ะ
หล่อทั้งคู่เลยครับใช่ค่ะคุณเวฟค่ะหล่อทั้งคู่เลยนะคะ
ช็อตนี้ไม่ได้ถ่ายคลิปเลยค่ะแม่ ไม่มาทำพิธี ขอบคุณหัวใจรัวๆนะคะ สามารถส่งดอกไม้ส่งดอกกุหลาบส่งอะไรมาได้นะคะ
นี่มันอยู่ไม่ใกล้ตาเลยนะตา
ไปไล่ไปถ่ายใกล้ๆตานั่นน่ะ ไป
มันอยู่ใกล้ตาทวด
สวัสดีค่ะพี่พายแม่ ค่ะน้องเธอนะคะ พระพาอยู่ตรงนี้นะคะ คุณ เน่ง
ทำพิธีครับ
คุณด้วยจะปูบนอ่อนเลยทีนี้ ปูบนกว่าบนอ้อมบนอ่อนเลย ปูบนอ่อนเลยทีนี้ตาพูด อันยักงูจีบะแปะนูเท่านะโวนงัดเดือส่งดิ่งมาเสียหน่อยเสียอันยัก สอบร้อยเอ็ดไม่เหมือนสอบสารคามไหน แรงกว่าสารคามดีได้ร้อยเอ็ดปุ๊บ ชี้ไปแตะชี้ไปแตะ
กูฉันนี่กับพุทธบอกเราตาเราคิดนะ ไปข้างโพส เรือโนตัวจุลนาเอตา
โอ้ยอย่ามากวนหนู
สองแผ่นสองลูกครับปู ให้ตาเออ
ตากำลังทำพิธีนะครับผม
เห็นไหม
พิธีปะชิปะชะนะปัดเป่ารังควานสิ่งที่ไม่ดีนะครับผมที่อยู่กับตัวช้างเนาะ
เริ่มย้อนตัวเพิ่ม ช่วยจับตัวหมด
กินแต่อันนั้นไม่กิน
กินยอดมันเหรอ
กินยอด
ต้นเอาตัดเอาต้นเป็นมันให้ไหม เอาต้นเหนียวแล้วเนี่ย ใช่ นู่นไปนั่งข้างหลังตานั่นนะ
เย็นนี้อย่าลืมเข้ามาให้กำลังใจไลฟ์ผลไม้นะคะแม่
เราคนละอย่างค่ะ
200 คน
เราแบบ
เดี๋ยวเขาพาอยู่นะ ตูลูพยายาม
อะไรนะคะ
คนข้างๆเลยค่ะแม่ค่ะอยากไปเจอตูลูแต่ในเมืองฝนตกตั้งแต่เมื่อคืนอยากไปตูลูมาเลยค่ะ
คุณเจ้าน้อยๆนะคะ
ย้ายสำนัก ปะชิปะชะ ช่องแดงของค่ะ เพราะว่าเสียงไม่ชัดเพราะว่าเขาดูจากช่องไหน ดูจากช่องไหนคะ
ไม่โยนให้ตูลู
ว่าช่องแดงเสียงไม่ชัดไม่รู้ว่าช่องไหน 300เย็นนี้เรามีไลฟ์ผลไม้ ประตูนี่อยู่ที่ไหนนะเหนือเนอะจากเหนือค่ะ ช่องแดงคลายขวัญเมืองค่ะประภาช่องป่าเสียงบริษัท
ชัดตี้บ่มีคนบอกเนาะ
น่าจะใช่ ไม่มีเสียงคนคุยหรือเปล่าคุณแม่
มีคนคุยไงก็เลยไม่ชัด
ให้นะคะ
เป็นพิธีทาง
นี้พ่อพายพาตูลูก็พยายามคุยกับพ่อเสกอยู่นะครับผม พยายามดมกลิ่นกันอยู่นะครับผม
ได้รับการเข้าทำพิธี
ได้คุ้นเคยกันเนาะจะได้ อยู่ด้วยกันได้ จะได้ไม่ต้องเกรงกัน
โอ้ เสือไอ้ลมนางปลาที่บอกมัน เสือบ่อยที เสือ ว่าลมหายไปไหนค่ะลมอยู่กับความเสือ หัวหน้าพ่ออภิเชษก็ยืนตรงกลางด้วย ปลานะคะ ช่วยนะคะ ทหารกับทหาร องครักษ์นะคะบริเวณนี้ทหารนะคะแม่
ผมจะให้ภาพบรรยายก่อนนะครับผม
นัดกันมานะคะ เพราะว่าดูค่ะดู ควาญโจ๊ตกับควาญเบลนะคะ เสื้อสีแดงเหมือนกันนะคะ กางเกงนะคะ เหมือนกันค่ะ นัดกันมานะคะ
ทีนี้ควาญช้างก็กำลังจะพูดปัดเป่านะครับผม สิ่งที่ไม่ดีนะครับ ที่อยู่กับตัวช้างให้ออกจากตัวช้างนะครับผม
ครับ ก็ให้
กำลังจะเสร็จแล้วนะครับผม เสร็จพิธีแล้วนะครับ ตอนนี้ยังไงก็เดี๋ยวขออนุญาตจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้เลยนะครับผม ยังไงใครที่เข้ามารับชมและถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามนะครับ ให้กับช่องพลายใบบุญด้วยนะครับผม เอาไว้พบกันคลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ